สีผสมอาหารภัยใกล้ตัวครับที่มากับความสวยงามครับ ทุกวันนี้ครับสารเคมีที่ใช้ผสมลงในอาหารหรือว่าขนมครับมีมากมาย และก็มีสารเคมีบางตัวนะครับ ก็มีความอันตรายครับ จึงทำให้ขนมบางชนิดกลายเป็นขนมอันตรายได้ครับหนึ่งครับก็คือตะกั่วครับในระยะแรกก็จะทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอเบื่ออาหาร ปวดศีรษะเวียนศีรษะแล้วก็รวมถึงโลหิตจาง ถ้าสะสมมากขึ้นครับก็จะมีการอัมพฤกษ์ที่แขนขาชักกระตุกหมดสติไปเลยนะครับเพื่อนๆสองครับก็คือปรอทครับจะมีอาการก็คือคลื่นไส้ท้องเดิน ปวดมวนท้องรุนแรงครับถ้าเกิดสะสมแบบเรื้อรัง ก็ทำให้เหงือกจะบวมแดงคล้ำครับเบื่ออาหารอ่อนเพลียอีกด้วยนะครับผมสามครับก็คือสารหนูครับก็จะเกิดพิษต่อระบบทางเดินอาหารนะครับทำให้ผิดปกติครับรวมถึงทำให้ของเราตับอักเสบหัวใจวายอีกด้วยนะครับสี่ครับก็คือโครเมียมถ้าสะสมในร่างกายเกินขนาด ก็จะเกิดอาการเวียนศีรษะกระหายน้ำคอแห้งครับรวมถึงครับอาเจียนหมดสติและเสียชีวิตครับเนื่องจากไตครับไม่ทำงานรวมถึงปัสสาวะเป็นพิษอีกด้วยครับดังนั้นครับเราควรเลือกกินนะครับขนมหรืออาหารครับที่ไม่ต้องสีฉูดฉาดมากเป็นสีจากธรรมชาติก็จะช่วยลดปัญหาที่จะเกิดโรคต่างๆนี้ได้นะครับทุกๆคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน